โอเคครับทุกคนที่ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น map Better Brainrot นะทุกคนก็คือแบบนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทำการเลือกเนาะว่าตัวตัวละครตัวไหนครับดีสุดเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบานิตาโนฟินา ผมเอาตัวไหนดีนะตัวนี้เอาตัวตุ้ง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 ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นตัวที่หลายคนเนี่ยเจอกันบ่อยที่สุดแล้วอ่ะมาดูกันว่า ตุ้ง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 เนี่ยจะมีคนเลือกกี่คนโอ้โหเลือกกันหลายคนอยู่นะ เราต้องโจมตีกับฝั่งที่มันมีน้อยกว่านะทุกคนใช่ครับ แล้วเราจะได้เงินมานะ ซึ่งว่าเงินตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ก็จะเป็น weapon skin มีดต่างๆน่าจะสามารถเปลี่ยนได้แหละหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคนว่าจะได้เป็นอะไร จะได้เป็นตัวละครตัวไหนบราบราพาริบา ปฏิพิน บาบาปฏิพิน กับตัวนี้ชิมแปนซีบารินี ชิมแปนซีนีบารินี เราจะไม่ใช่ต้องเลือกเนาะซึ่งผมเลือกของซึ่งผมขอเลือกชิมแปนซีแล้วกันนะ มา เฮ้ย <laughs> เราจะเป็นต้องสู้กันเองนะทุกคนเอ๊ะเราเราเอ๊ะไม่ใช่เราจะเป็นต้องสู้กับทีมตรงข้ามอะไรประมาณนี้ แต่ผมว่าทีมที่มีคนเยอะกว่าอาจจะชนะเยอะกว่าเพราะว่า เพราะว่ามีคนโหวตเยอะไงพอมีคนโหวตเยอะทำให้เขาอะมีโอกาสรอดมากขึ้นอะไรประมาณนั้นแหละ และและทุกคนล่ะชอบตัวละครแบบไหนกัน เนาะ ซึ่งมันมีประมาณสิบตัวได้เลยมั้งใช่ปะ มันก็จะมีอ่ะที่รู้นะก็จะมีตุ้ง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 ทัมโลสุกุชินะ เอ่อบอลบอลมี ชื่ออะไรไม่รู้จำคือแต่ตัวมันก็จำยากเหลือเกิน เฮ้ยน้องคาปิบาร่าครับคาปิบาร่าน่าสนนะเพราะว่าคาปิบาร่าดูน่ารักกว่าอีก งั้นเอาคาปิบาโรคุซินี่ดีกว่า มามาดูกันว่าคนโหวตคาปิบาร่าซินี่เยอะแค่ไหนโอ้โหสามคนเองเหรอ สวยละอย่างนี้สวยแล้วอย่างนี้ เอาช่วยกัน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  ได้มาหนึ่งร้อยบาท อืมก็ยังดีนะทุกคนอืม เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ shop กันบ้างครับทุกคนใน shop เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยมี game pass ต่างๆใช่ครับมี game pass แล้วก็ skin มีอันนี้ skin อืม มี dance ที่ต้องทำการเสียเงินในเกมแล้วก็หรือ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  Robux นะทุกคนใช่ วิวเราสามารถสุ่มได้แต่จำเป็นที่จะต้องเสีย Robux สี่สิบเก้า Robux อืมใช่อันนี้ก็จะเป็น gift ที่เราสามารถรับได้ใช่ไหมกดเคลมก่อน อ่ากดรับมาแล้วนะทุกคน คืออะไรเนี่ย ชนะเหรอ รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวไทเกอร์กับตัวทิปปี้ทิปปี้ทูปาทิปะนะ ทิปเปอร์ทูปาทิปเปอร์ทิปะ เอาเป็นตัวตัวตัวนี้แล้วกันเพราะว่าคิดว่ามันดู ตัวนี้มันดูแปลกๆอ่ะ มันดูเหมือนเป็นแมว แต่ว่ามันมีแบบเหมือนมันคล้ายๆปูคล้ายอะไรอย่างเนี้ยทุกคนมันดูแบบแปลกๆอ่ะ เออ แต่มีคนเลือกแค่โอ้จังก็สองเหรอ ก็ต้อง ก็มีโอกาสที่ชนะสุดพอๆกัน อืม สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย อย่า คือคือคือจะคือจะบอกว่ามันคิวยากมากเลยเนี่ย โอเค ตุย รู้สึกว่าจะเป็นแก๊งสเตอร์กับชิมแปนซีบารินี เออ เดี๋ยวนะ เอาเป็นแก๊งสเตอร์แล้วกันนะทุกคน แก๊งสเตอร์ฟูเรีย เฟนเตอร์ฟูเรีย โอเคครับ เรามารับของตรงนี้กันก่อน นี่ได้มาสามพันเจ็ดแล้ว ก็เนี่ย เราสามารถที่จะรับได้เนาะ อืม สวยแล้ว ฝั่งนี้มีคนเยอะกว่าอีกแล้ว ทำไมมีแต่คนเลือกแต่ฝั่งสีแดงกันทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ ไม่ดิเขาเลือก อ่ะ สมมติว่าผมเลือกสีแดง ทีมสีน้ำเงินก็จะมากกว่าผม เลือกผมเลือกสีน้ำเงิน สีแดงก็จะมากกว่า ไม่ ไม่ ไม่รู้กันเป็นเพราะอะไรนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังแบบสู้ สู้อย่างเมามันเลยทีเดียวทุกคน ดูดิ สู้กันโคตรมันเลยทุกคน คือจะบอกว่าได้มาห้าร้อยบาทฟรีๆ สงสัยน่าจะชนะแหละ ทีมเราอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก top cash top time top win top kill เนาะ เดี๋ยวดูซิคนที่คิวได้เยอะสุดคือคนไหน เขาไม่บอกนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่สามคนนี้หรือเปล่า คือเออรอน เนาะ ใครก็ไม่รู้กันทุกคน บานากับ คอฟฟิโนเอฟริโต เลือกช้างดีกว่าทุกคน เพราะว่าผมคิดว่าช้างน่าจะน่ารักกว่าอีกนะ ช้างช้าง เอา เอาน้องช้างนั่นแหละ โอเค ทีมเราอะเยอะกว่าก็ต้องคิวกันเนี่ย เฮ้ย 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 อืม โอเค โอ้ย โอเคครับทุกคนได้มาห้าร้อยบาทเนาะ อ่ะ มากดรับกันตรงนี้ก่อนเลย เราก็จะมากดท่าเต้นกันนะทุกคน เนี่ย ห้าเค อ่ะ เราสามารถซื้อได้อันนึง ไม่รู้ว่า อ่ะ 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 จะลองใช้ดูนะ ป๊อปล็อก ป๊อปล็อก ตอนนี้ผมเลยเงินอยู่ประมาณ พันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ อืม ตุ้ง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 ซาหัว กับตัวอะไรเนี่ยทุกคน กับตัวอะไรนะ กับ คอฟฟิโน แอสซิสโน แอสเซสโน โอเค มาดูกันว่า ผมจะเลือกตัวไหน ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเลือกตุ้ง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 เพราะมีคนเลือกเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเขาไม่พิมพ์ข้อความผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าจริงๆอ่ะ เออตุ้งตุ้งก็มีคนสนใจอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นตัว top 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 มันเป็นตัวแบบ top ไปแหละ อืม คนเลยสนใจเยอะ โอ้ย คิวยากจังเลยแฮะ ไอทีมสีแดงเนี่ยคิวยากจริงๆเลย เออ อย่างเนี้ยแหละ คน รับอีกห้าร้อยบาทนะครับ ชิมแปนซีบานิบานิ กับซิบูราสเบเลนินนี่ ผมเลือกเป็นในส่วนของซิบูราซูบราซิบาลุนินะครับทุกคน มา เฮ้ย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  เอ้ยไม่ เรา เราทำค่ากันเอง เราจะเป็นต้องคิวฝั่งตรงข้าม นี่ โอ้โห อย่ามาลุมสิ โอ้โห สามคนเลยเนี่ย มาลุมกันทำไม จะแพ้แล้วเนี่ย โอ้โห คือจะบอกว่าคิวยากมาก โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ